สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับเช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกอันสมบูรณ์ รูปปั้นนี้เคยอยู่ในยุคเซียนโบราณมาก่อนความจริงที่เปิดเผยทำให้จิตใจทุกคน สั่นสะเทือน เรื่องชัยชนะยังมีความหวังอย่างไรก็ตามเส้นทางของข้ากลับได้ถูกตัดขาดแล้ว บรรพบุรุษที่กล้าหาญกระดูกของพวกเขาถูกฝังอยู่ในความอ้างว้าง คนรุ่นของข้ายังคงมุ่งไปตามเส้นทางเก่าชะตากรรมของเราได้ถูกปิดผนึกไว้แล้ว ส่วนนี้ทำให้ปวดหัวมากจนถึงขนาดที่พวกเขารู้สึกหวาดผวา ความรู้สึกเชิงรบที่จารึกมอบให้นั้น ชัดเจนสิ่งที่มันพูดถึงนั้นน่าประหลาดใจมาก หลังจากที่พวกเขามาถึงดินแดนนี้พวกเขาจะกลับออกไปไม่ได้อีกแล้ว ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ อะไรคือความลับเบื้องหลังสิ่งนี้ปัญหาที่สำคัญที่สุดคือเขามาจากไหนความลับส่วนนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่ จากสิ่งนี้จะเห็นได้ว่าเขาไม่ใช่คนแรกที่มาที่นี่ แต่บรรพบุรุษของพวกเขามาที่นี่แล้ว สิ่งนี้ยังอธิบายถึงชะตากรรม ของเขาว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ยังคงต้องตาย อย่างไรก็ตามเขาตายจากการต่อสู้หรือสิ้นอายุไขไปเอง การสิ้นอายุไขไปเองนั้นไม่น่าเป็นไปได้เพราะเขา อาจเป็นผู้ที่แข็งแกร่งอาณาจักรแห่งความเป็นอมตะ นั่นคือสาเหตุที่คนที่นี่อนุมานได้ว่าคนคนนี้เขาจะต้องตายในการต่อสู้ นี่เป็นเรื่องที่น่าสยดสยองเล็กน้อย ประวัติศาสตร์อันน่ากลัว กว่าที่พวกเขาคาดคิด มีความลึกลับมากมายซ่อนอยู่ ในที่นี้ อย่างน้อยที่สุดแม้แต่ผู้อาวุโสใหญ่ ก็ไม่รู้อะไรเลย ไม่จำเป็นต้องพูดถึงซื่อหาวและคนอื่นๆ มุมมองของ บุคคลนั้น เป็นคนมองโลกในแง่ร้ายอย่างมากและมีความรู้สึกที่เสียใจต่อชีวิต และหากไม่มีอะไรผิดพลาดผู้ต่อสู้ของเขาคือ ดัวโม คนผู้นี้มีความแข็งแกร่งเพียงไร ร่างกายเขามีโลหิตเจ็ดสีอยู่เพียงเล็กน้อย แต่สุดท้ายเขาก็ทิ้งข้อความที่เยือกเย็น ประเภทนี้ไว้ก่อนตายลาก็ว่า คลื่นลมในฤดูใบไม้ร่วงที่หนาวเย็นพัดผ่านมา สิ่งมีชีวิตทั้งหมดถูกฆ่าตายใบไม้สีเหลืองจำนวนมากเหี่ยวแห้ง การหลับไหลเพียงเล็กน้อย เวลาผ่านไปกว่าแสนปี เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งทะเลสีครามก็กลายเป็นทุ่งหมอง นี่คือความตายที่น่าเศร้า ข้าไม่รู้ว่าข้าไม่ได้เป็นผู้เล่น เป็นเพียงตัวหมากตัวหนึ่ง จึงมองไม่เห็นเบื้องหลังที่ซ่อนอยู่ ข้าทำได้แค่หักนิ้วของผู้เล่น แต่แล้วหลังจากนั้นล่ะ เมื่อมาถึงจุดนี้ เห็นได้ชัดว่าบุคคลผู้นี้มีความท้อแท้อย่างมาก สำหรับหัวใจเต่าของใครบางคน ในระดับนั้นเป็นเรื่องยากมากที่จะเกิดการสั่นไหว บางที หัวใจเขาก็คงจะตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย สงสัยว่าสิ่งที่เขาเพียรพยายามมาตลอดนั้น มีความหมายหรือไม่ ผลกระทบของสิ่งนี้ยิ่งใหญ่มาก ตือยี่ เขาวี่เซิง สารเซียน และคนอื่นๆ ต่างมองหน้ากันด้วยความตกใจ การแสดงออกของพวกเขาเต็มไปด้วยความจริงจัง แม้ว่าพวกเขาจะอายุน้อย แต่พวกเขายังได้ข้อสรุปของตัวเอง ความจริงอาจถูกฝังอยู่ภายใต้ฝุ่นผงของประวัติศาสตร์ เหตุใดเส้นทางของคู่อมตะจึงต้องถูกตัดขาดที่นี่ จำเป็นต้องทำสิ่งนี้จริงๆหรือ จะมองในแง่ไหน ก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ที่นี่ ความต่ำช้าหรือนี่คือความพึงพอใจ วันนั้นจะมาถึง เจ้าจะได้ค้นพบว่าตัวเองตื่นจากความฝัน เวลาผ่านมาทั้งหมดไม่มีความหมายอะไร ความหมายของสิ่งนี้คืออะไร ผู้อาวุโสใหญ่ขมวดคิ้ว เขาวิเคราะห์ทุกสิ่งที่เห็นอย่างถี่ถ้วน พูดคุยกับเด็กๆ โดยไม่สนใจความแตกต่างในสถานะระหว่างพวกเขา นี่คงเป็นความไม่พอใจของเขา ที่มีต่อพวกเดียวกัน ความไม่พอใจ ต่อผู้ปกครองในดินแดนของเขา ในท้ายที่สุด พวกเขาตีความสิ่งต่างๆเช่นนี้ เมื่อพวกเขาไต่ตองอย่างถี่ถ้วน สิ่งนี้น่ากลัวอย่างยิ่ง ราวกับว่าภัยพิบัติครั้งใหญ่ เกิดจากการชักใยของคนไม่กี่คน เป็นคนประเภทไหน พวกเขามาจากสถานที่ใดกัน ความรู้สึกที่พวกเขามอบให้ คือพวกเขาเป็นพลังที่ไม่สามารถเอาชนะกองกำลังฝ่ายต่างมิติได้อย่างง่ายดายแต่ พวกเขาไม่ได้ทำเช่นนั้นทำไม คนที่มีเลือดโลหิตเจ็ดสีคนนี้ เป็นผู้แข็งแกร่งที่ไม่มีใครเทียบได้ จากคำพูดของเขา การที่เขากล้าที่จะทำลายนิ้วของคู่ควบคุม กระดานเป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจประเภทหนึ่ง ใครจะเป็นผู้กล้าข้ามทะเลมา ใครจะเป็นผู้กล้าลุกขึ้นต่อสู้ เมื่อวันนั้นมาถึง ผู้คนจะไม่ใช่ผี ไม่ใช่เซียน สวรรค์ทั้งหมดจะถูกพลิกคว่ำ บางทีนี่อาจเป็นเพียงการเกิดใหม่ที่แท้จริง เมื่ออ่านถึงจุดนี้ แม้แต่ผู้อาวุโสใหญ่รู้สึกถึงความกังวลใจ ความรู้สึกที่ไปต่อไม่ได้ เหมือนมีหมอกสีดำปกคลุมไปทั่วเส้นทาง ข้ามทะเล ข้ามทะเลอะไร นั่นคือสถานที่ใด ทุกคนรู้สึกสับสน ขณะจ้องมองคำเหล่านี้โดยไม่เข้าใจความหมาย ความเข้าใจของทุกคน เกี่ยวกับเรื่องนี้แตกต่างกันไป แต่พวกเขาทุกคนรู้ดีว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อเกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ พวกเขานึกถึงคำทำนายที่ช่วงเวลามืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์กำลังมาถึง จิตใจทุกคนก็หนักอึ้ง พวกเขาทั้งหมดมองลงไป อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่เข้าใจคำพูดนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนการขีดเขียนอักษร อักขระโบราณของเผ่าพันธุ์หนึ่ง มีพลังความโกลาหลที่ปล่อยออกมา มากมายจริงๆ อักษร อักษรทั้งหมดถูกเขียนขึ้นด้วยภาษาเซียนโบราณ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ในยุคที่ยิ่งใหญ่นั้นแต่ก็ยังพออ่านเข้าใจได้ พวกเขาส่วนใหญ่ศึกษาวิธีการอ่านเขียนภาษาโบราณมาบ้างแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถเข้าใจได้อย่างเป็นธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม ก็ตามคำนั้นนะตามคำนี้นะตามคำเหล่านี้เนี่ยแปลกเกินไป พวกมันปลดปล่อยพลังงานสับสนวุ่นวาย ไม่มีใครจดจำคำพวกนี้ได้มาหยุดอ่านแม้แต่ผู้อาวุโสใหญ่ก็ไม่เว้น อีกด้านหนึ่งฟางต่างมิติก็คุยกันเงียบๆต้องการบอกว่าคนเหล่านี้แข็งแกร่งมาก และบางคนก็มีความเชี่ยวชาญในภาษาเซียนโบราณเช่นกัน พวกเขาอธิบายทุกสิ่งที่พวกเขาเข้าใจ อาฮ่าทางเป็นงานแกะสลักเชิงรบที่เต็มไปด้วยพลังและความเยือกเย็น ด้วยจารึกนี้เต่าข้าจะก้าวหน้าไปอย่างมาก แต่ข้าบรรลุได้ทุกคนที่อยู่รุ่นเดียวกันจะไม่ต่างจากไก่สุนัข ใครบางคนหัวเราะเสียงดัง อย่างไรก็ตามมีผู้คนอีกจำนวนมากที่เงียบสงบ ใบหน้าพวกเขามืดมน อย่างไม่น่าเชื่อ เป็นเพราะสิ่งที่บันทึกไว้ค่อนข้างแปลก พวกเขาไม่สามารถมองทะลุจารึกได้ แม้ว่าจะศึกษามาเป็นเวลานานแล้วก็ตาม นำมันกลับไป นำมันกลับมาให้บรรพบุรุษโบราณดู พวกเขาอาจสามารถเข้าใจความหมายที่แท้จริงได้ อย่างแน่นอน มีคนกล่าว เป็นเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นจารึกที่แกะสลักโดยคนรุ่นเดียวกันกับรั่วโม อย่าแม้แต่จะคิด ผู้อาวุโสใหญ่หยุดพวกเขาทั้งสองฝ่ายต่าง ต้องการรูปปั้นนี้ซึ่งหมายความว่าการต่อสู้รบเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ธงสงครามโลหิตกับคือพัดแสงสีแดงเข้มร้นออกไปด้านนอกกระทบกับความสดใส ที่ปล่อยออกมาจากหม้อหลอมเซียน สนามรบแห่งนี้ถึงกับพังทลายดวงดาวมากมายตกลงมาแตกเป็นเสี่ยงๆขณะเดียวกัน รูปปั้นที่มีจารึกกลับละลายหายไปอย่างรวดเร็วภายใต้แสงสีทองสาดส่อง ไม่มีร่องรอยของมันหลงเหลืออยู่แม้แต่น้อยมันถูกทำลายไปหมดสิ้น ทั้งสองฝ่ายต่างถอยกลับไม่กล้าโจมตีกันอีกต่อไป จากนั้นพวกเขาก็รีบเข้าไปในส่วนลึกของสนามรบ อย่างรวดเร็ว จากข้อมูลที่ได้รับพวกเขาเชื่อว่าสนามรบด้านในจะมีความจริงมากกว่านี้ บรรพบุรุษข้าน่าจะมาจากที่เดียวกันกับคนที่สลักจารึกนี้ ตู่กูหยวนกล่าว ใบหน้าของทุกคนเคร่งเครียดจริงจัง ผู้พิทักษ์มาจากสถานที่ปริศนาต้องมีความลับมากมายซ่อนอยู่ในเรื่องนี้ ในความเป็นจริงพวกเขามีความสงสัยอยู่แล้วกลุ่มของผู้พิทักษ์อาจเป็นเพียงกลุ่มที่แข็งแกร่งกลุ่มหนึ่งเท่านั้น แต่ควรมีเผ่าพันธุ์พิเศษอื่นๆในดินแดนพวกเขาอีก ทันใดนั้นมีคลื่นของหมอกควันสีดำพุ่งขึ้นจากนั้นทุกคน ของฝั่งตามิติก็เกิดความตื่น นะครับตื่นตัวเนี่ยแตกตื่นวุ่นวายมีสิ่งมีชีวิตหกเจ็ดตัว นอนอยู่ที่นั่นทุกตัวมีขนาดใหญ่มากใหญ่ยิ่งกว่าดวงดาวที่ตกลงมาพวกมันดุร้ายและน่ากลัวอย่างยิ่ง ร่างครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์อีกครึ่งหนึ่งเหมือนสัตว์ร้ายผู้ไม่ดับสูญ พวกเขาเป็นบรรพบุรุษของเราที่ตายในสนามรบนี้ ผู้ที่มาจาก ฝั่งต่างมิติคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นที่รู้กันดีว่าไม่มีวันตายมีระดับการดำรงอยู่ขั้นเดียวกับผู้อมตะแท้จริง และมีถึงหกตัวมันน่าตกใจเกินไป อย่างไรก็ตาม ร่างกายไม่สามารถถูกย่อยสลายตามกาลเวลา นั่นได้ แห้งไร้เหี่ยวเฉาไปแล้วซึ่งแตกต่างจากในตำนานที่กล่าวถึง นั่นย่อมแสดงว่าพลังอมตะของพวกเขาถูกสูบออกไปจนหมด เกิดอะไรขึ้น เหตุใดพลังแก่นแท้ของพวกเขาจึง รั่วไหลออกมาแก่นแท้ทั้งหมดทำไมจึงหายไป ชายชราคนหนึ่งกล่าวด้วยใบหน้าซีดขาว มันถูกกลืนกินไปโดยบางอย่าง มีคนกล่าวด้วยเสียงต่ำ สถานการณ์ดูไม่ดีอย่างมาก สถานที่แห่งนี้อาจซ่อนตัวตนที่เลวร้ายบางประเภทเอาไว้ มิฉะนั้นพวกมันสามารถกลืนกินพลังแก่นแท้ ที่ไม่สามารถย่อยสลายได้อย่างไร ตอนนี้แม้แต่ฝ่ายตามมิติยังรู้สึกหวาดกลัว วิตกกังวลอย่างมาก พวกเขารู้สึกเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยอันตรายและความลึกลับ ในท้ายที่สุด พวกเขาก็ไม่ได้สัมผัสกับซากศพทั้งหก นั้นและเคลื่อนไหวไปรอบๆแทนเป็น เพราะพวกเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างไม่ถูกต้อง นั่นกลัวว่าจะได้รับ ผลกระทบ นับจากปัญหาใหญ่ ในที่สุด เราก็มาถึง สุดขอบ ด้านซ้ายของสนามรบ หลังจากเดินทางผ่านดินแดนกว่าห้าแสนลี้ พวกเขาออกจากสนามรบขนาดใหญ่แห่งนี้ ได้ในที่สุดก็เห็นภูเขายักษ์และน้ำตา น้ำตกศักดิ์สิทธิ์สีเงิน มีเกาะที่ลอยฟ้าอยู่ด้านบนปลดปล่อยพลังงานอมตะออกมาอย่างมหาอย่างมากมายมหาศาล มีภูเขาเซียนจำนวนมากใครจะรู้ว่ามีกี่หมื่นลูกพลังงานมงคลพุ่งสูงขึ้นยาจิตวิญญาณและยาอายุวัฒนะ มีอยู่ทุกขนแห่งแต่ไม่มีสัตว์แม้แต่ตัวเดียว พื้นโลกเป็นสีแดงเข้มพุ่งไปด้วยเลือดก่อนหน้านี้ยิ่งกว่านั้นยังมีเลือดของคู่ปีอำนาจมากสุดความจริงที่ว่าพืชสามารถเติบโตจากที่นี่ได้ นั้นเป็นสิ่งที่ผิดปกติมากอยู่แล้ว ในสุดพวกเขาก็ได้ยินเสียงเพลงบางอย่างเป็นเพราะคนทั้งสองกลุ่มมาถึงส่วนลึกของโลกพวกเขาเห็นเทือกเขาขนาดใหญ่ยักษ์ สูงไปถึงท้องฟ้าเทือกเขานี้มีความสูงถึงเจ็ดถึงแปดหมื่นอย่างราวกับว่ามันสูงไปจนถึงสวรรค์ เหนือยอดเขาที่สูงสุด ตรงกลางมีอาคารจำนวนมากนั่นคือ ราชวังโบราณ หลังจากยุคสมัยอันยิ่งใหญ่ผ่านไป ไม่เพียงแต่พวกมันจะไม่พังทลายลงเท่านั้น แต่ยังคงมีกลิ่นอายของเซียนที่เป็นอมตะอยู่รอบๆไม่มีใครพูดอะไรออกมาทุกคน รีบกระโจนไปข้างหน้าโดยตระหนักว่าพวกเขามาถึงใจกลางของที่นี่แล้ว ทันใดนั้นมีใครบางคนหยุดลงไม่เห็นแหล่งที่มาของดนตรี มันมาจากโครงกระดูกสีขาวราวกับหิมะ ขณะนี้กำลังเล่นกูจิน ซึ่งนั่งอยู่บน บนส้นเขาของพระราชวังยักษ์นอกจากนี้ยังมีลูกโขงเพิงโรหิตตัวนั้นมันยืนอยู่บนสันเขาด้วยดวงตาสีแดงฉานราวกับเลือดกำลังจ้องมองทุกคน ผงเพลิงแสดงความเป็นศัตรูออกมาไม่ปิดบัง เดิมมันควรเป็นวิหกอมตะที่มีความเป็นมงคลและศักดิ์สิทธิ์แต่ตอนนี้มันกระหายเลือดอย่างยิ่งแม้แต่ขน ห้าสีของมันก็ยังถูกย้อมเป็นสีแดง สดไม่เหมือนกับรัศมีของวิหกอมตะที่ควรจะมี เสียงดนตรีจากกูจิน นั้นไพเราะมากทำให้รู้สึกราวกับว่า พวกเขากำลังบรรลุเต่า เรื่องนี้น่าตกใจแค่ไหน โครงกระดูกสีขาวดึงท่วงทำนองของบทเพลงได้อย่างไรไพเราะ กระดูกนิ้วมือของมันละเอียดขาวเปล่งประกายดูเหมือนกับ มือของสตรี โดยความงุนงงทุกคนเริ่มเข้าใจผิดว่านี่ไม่ใช่โครงกระดูกสีขาวแต่เป็นหญิงงามที่โดดเด่นกำลังเล่นเครื่องดนตรีในลักษณะสบายๆโดยดึงโน้ตที่สวยงามสุดออกมา ทุกคน สะบัดหัวพยายามทำตัวให้ปลอดโปร่งแต่ยิ่งทำเช่นนี้ ก็ยิ่งดูเหมือนจริงมากขึ้นโครงกระดูกสีขาวราวกับเปลี่ยนไปกลายเป็นหญิงสาวสวยงาม สวมชุดขาวคนหนึ่ง งดงามมากไม่มีข้อบกพร่องใดๆ ดูไร้ที่ติลาก็ว่าหลุดออกมาจากภาพวาด นี่คือเทพธิดาสวรรค์ อย่างแท้จริง ไม่ใช่หญิงงามในโลกมนุษย์ ซึ่งเดิมทีนางก็ไม่ใช่คนที่มาจากเก้าสวรรค์สิบพิภพอยู่แล้ว เกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้านี้พวกเขาเห็นโครงกระดูกสีขาว อย่างชัดเจนเหตุใด จึง ถึงกลายเป็นหญิงงามที่มีเนื้อหนัง ขึ้นมาแม้แต่ดวงตาสวรรค์ก็ไม่สามารถมองทะลุได้อีกต่อไป ตื่น ผู้อาวุโสใหญ่ตะโกนออกมาโดยใช้เสียงแห่งเต่า พวกสือหาวตัวสั่นสะท้านจากนั้นพวกเขาก็ตื่นขึ้น นี่คือวิชาเซียนแบบใด ทำไมพวกเขาถึงสับสนในทันทีที่พบเห็น แม้แต่สิ่งที่เรียกว่าดวงตาสวรรค์ใช้ไม่ได้ผล เหตุการณ์ครั้งนี้แม้แต่ผู้อาวุโสจากต่างมิติ บางคนยังรู้สึกละอายใจ ตอนนั้นพวกเขาก็โดนวิชาจนรู้สึกสับสนเช่นเดียวกัน หลังจากที่คนรอบข้างปลุกพวกเขาตื่นขึ้นมา ร่างกายก็เปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็น ที่อยู่ด้านหน้ายังคงเป็นโครงกระดูกสีขาวอันสด อันสวยงาม เลือดและเนื้อของนางหายไปแล้ว เสียงดนตรีนี่น่ากลัวอย่างยิ่ง ทำให้ทุกคนตกอยู่ในความสับสนประสาทสัมผัสพวกเขาผ้ามัว กระดูกของนางเรียวและยาว มากซึ่งเป็นโครงกระดูก ของสตรีคนหนึ่ง แน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น ก็บอก ได้ว่านางเป็นสตรีที่งดงามสุด เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่แต่ตอนนี้นางได้ตายไปแล้ว กูจินเทพธิดาวิหกเพลิง ผู้อาวุโสใหญ่จ้องมองไปที่กูจินตัวนั้นโดยเห็นว่ามันมีส่วนเสียหายอยู่บ้างสายของมันขาดหายไปสองเส้น นี่คือกูจินขั้นเซียนที่บันทึกไว้ในตำราโบราณ ซึ่งเป็นวัตถุ นะวัสดุของมันคือแก่นของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อันดับหนึ่งของตระกูล หงเพิง กูจิ้นตัวนี้หายสาบสูญไปนานเกินไปไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้เห็นที่นี่ มันได้รับความเสียหายในระดับร้ายแรงไม่ว่าใครก็สามารถเห็นได้ว่าสภาพของมันน่าสังเวชแค่ไหน เดิมทีนี่เป็นหนึ่งในของพิเศษที่มีชื่อเสียงสุดของเก้าสอนสิบพิภพ ซึ่งเปรียบได้กับถุงสวรรค์ ปัต ถุงสวรรค์ปัตภีและแผ่นภาพ สิบพิภพ สตรีคนนี้คือใครกันทันใดนั้นหงเพลิงโลหิตก็กูร้องออกมาราวกับว่ามันกำลังสื่อสารกับโครงกระดูกสีขาว เสียงจากกูจิน วิหกเพลิงดังขึ้นสายที่ ผ่าสองเส้นหลุดออกมาฟาดฟันผู้คนจากต่างมิติ เหมือนแส้ หม้อหลอมเซียนส่องแสงสีทองออกมาต้านรับสายกูจิ้นทันที ถึงจะสามารถส่อง นับส่งสายกูจิ้นบินกลับไปได้แต่เสียงการปะทะนั้นก็สั่นสะเทือนถึงสวรรค์ สามารถเห็นได้ว่าการโจมตีครั้งนี้น่ากลัวเพียงใด สายกูจิน ที่ถูกทำลายปลดปล่อย เสียงมังกรลำร้องมันกลายเป็นมังกรวารีสองสาม นะสองสายเนี่ย ความเข้าใส่ซื้อหาวและคนอื่นอย่างรวดเร็ว ผ้าห่อศพขี้ออกปะทุขึ้นด้วยความสดใสเพื่อต่อต้านสายกูจินสองเส้นนี้ปิดกั้นไม่ให้ น้ำท่วมมาถึง เสียงร้องของมังกรวารีดังขึ้นเป็นคลื่นและ หมุนตัวกลับออกไปนี่เป็นเพียงการโจมตีเพียงครั้งเดียว แต่มันก็ทำให้ใบหน้าของทุกคนเปลี่ยนไปแล้ว โครงกระดูกสีขาวนี้มีความลึกลับ ไม่มีสิ่ง สิ้นสุดสามารถ โจมตีได้กูจิ้นขั้นเซียนอย่างน่าหวาดหวั่น คนทราบว่าวิกฤตร้ายแรงกำลังมาถึง จิวๆผงเพลิงโลหิตที่ยังโตไม่เต็มที่สื่อสารกับโครงกระดูก นับเจือแจ้วไม่รู้ว่ามันพูดอะไรเป็นเพราะไม่มีใครเข้าใจภาษาของนก ภายในโครงกระดูกสีขาวนั้นมองไม่เห็นเปลวไฟวิญญาณย่อมแสดงว่านางตายไปแล้ว ไม่มีวิญญาณดั้งเดิมสิงสถิตอยู่ อย่างไรก็ตามนางยังคงผงกศีรษะ ราวกับว่ารับฟังและเข้าใจสิ่งที่นกตัวน้อยกล่าว นับว่าเป็นเรื่องน่าประหลาดยิ่ง เสียงดนตรีดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นไม่ได้ดังและก้อง มากนักแต่แสงที่พุ่งออกมาสามารถผ่าท้องฟ้าให้แยกเป็นสองซีก จากนั้นตัวโน้ตก็พุ่งออกมาเป็นแนว ทุกตัวเป็นสีเงินลอยเข้าหาที่ สิ่งมีชีวิตต่างมิติรวมตัวผู้อาวุโสและพวก โดยไม่แยก นะแบ่งแยก เป็นเพียงแค่เศษซากแห่งความชั่วร้ายจากอดีต เจ้าคิดว่าเรากลัวเจ้าจริงๆหรือ หม้อหลอมเซียนโปรดสังหารมันซะ ผู้อาวุโสที่เป็นผู้นำกลุ่มตามิติคำราม หม้อหลอมเซียนส่องแสงเจิดจ้า ถูกปลดปล่อยพลังทั้งหมด ให้ความรู้สึกราวกับว่าเทพสงครามโบราณก้าวข้ามแม่น้ำแห่งกาล กลับคืนมายังยุคสมัยปัจจุบัน มันปลดปล่อยริ้วแสงสีทองขนาดยักษ์โจมตีโครงกระดูกและกูจิ้นเซียน เกิดขึ้นเสียงทำลายล้าง ขนาดใหญ่ปะทะออกมาราวกับจะฉีกใบหูทุกคน เมื่อ อาวุธวิเศษทั้งสองปะทะกัน สายฟ้า กระจายไปกระจายออกไปในทุกทิศทางทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่รอบบริเวณ ผู้อาวุโสใหญ่เปิดใช้งานผ้าห่อศพ ราชามาตาเพื่อป้องกันสถานที่แห่งนี้ และใช้กระบี่เซียนฟาดฟันตัวโน้ตสีเงินที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า กระดูกสีขาวได้รับความทุกข์ทรมานจากการโจมตีของทั้งสองฝ่าย ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่โจมตีมันยังเป็นอาวุธเซียนขั้นสูงสุด ดังนั้นความกดดันที่โครงกระดูกได้รับจึงเพิ่มขึ้นหลายเท่า ทันใดนั้นเสียงนกก็ร้องดังขึ้น นกยักษ์บินลงมาจากอาคารโบราณในหุบเขา นี่คือนกยักษ์ที่แห้งเหี่ยวแล้วแต่มันยังคงมีขนอยู่บ้างสามารถเห็นเนื้อเหี่ยวย่นของมันห่อหุ้มกระดูกไว้บางส่วน อย่างไรก็ตามทุกคนต่างตกตะลึงเพราะนี่คือหงเพลิงแท้จริงซึ่งเป็นวิหกอมตะที่โตเต็มวัย อย่างไรก็ตามมันได้ตายไปแล้ว ตอนนี้ถูกเรียกออกมาในฐานะอาวุธหุ่นเชิด สิ่งที่ทำให้ทุกคนดวงตาส่องสว่างขึ้นนี่ ค่อยคุ้นค่า สมกับเป็นดินแดนโบราณที่ถูกปิดผนึก มันลึกลับเกินไปแม้แต่ซากศพของวิหกอมตะยังถูก ยังมีอยู่ที่นี่ อย่างไรก็ตาม หงเพลิง ตัวนี้ไม่สามารถ ติดอันดับหนึ่งในสิบของอสูรได้ แต่ถึงอย่างนั้นตอนที่มันมีชีวิตอยู่ก็ต้องเป็นเซียนผู้แข็งแกร่ง อย่างแน่นอนในโลกนี้ตั้งแต่อดีตมีวิหกอมตะไม่กี่สายพันธุ์ แต่วันนี้พวกเขาเห็นพวกมันถึงสองตัว ตัวโตหนึ่งตัวเล็กอีกหนึ่ง ข้าฝ่ายตามิติคำรามขึ้นอย่างดุร้าย ไม่มีหม้อหลอมเซียนอยู่ในมือพวกเขาไม่กลัวศัตรูใดๆผู้อาวุโสใหญ่รู้สึกปวดหัว ซากศพหงเพลิงและโครงกระดูกสีขาวนั้น ได้โจมตีอยู่ด้านข้างของเขาเขาจึงไม่ทางเลือกนอกจากต้องต่อสู้กับมัน การระเบิดครั้งใหญ่สามารถเขย่าโลกปะทุ ขึ้น ซากศพของหงเพิงบินลงมาจากท้องฟ้าเมื่อรวมกับกูจิ้น ที่เล่นโดยโครงกระดูก หญิงลึกลับพลังโจมตีชนิดสุด ที่พวกเขาจะต้านรับได้ ทางผู้อาวุโสใหญ่และฝ่ายตามมิติต้องใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อรับมือ เดิมทีพวกเขาเป็นศัตรูแต่ตอนนี้ทั้งคู่ต้องร่วมมือกันจึงสามารถต่อต้านความตายครั้งนี้ได้ แม้ว่าราชวังขนาดใหญ่ที่นี่ ไม่สามารถต้านทาน พลังของอาวุธวิเศษ ที่ไม่มีใครเทียบได้ พวกมันบางส่วนแตกสลายทันที การต่อสู้ดำเนินไปอย่างเข้มข้น กระบี่เซียน ผ้าห่อศพและหม้อหลอมเซียนผลัดเปลี่ยนการเข้าโจมตีอย่างไม่หยุดหย่อน พวกเขาเดินเป็นศัตรูกันดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะต้องทุกข์ทรมานจากการโจมตี ของโครงกระดูกสีขาวและซากศพของหงเพิง รวมไปถึงกูจินวิเศษแต่ผู้คนจากอีกฝั่งก็ยังไม่ลืมที่จะต่อสู้กับผู้โสใหญ่ ไปด้วยทำให้การต่อสู้เกิดความวุ่นวาย ทันใดนั้นคลื่นพลังที่รุนแรงบางอย่างพุ่งเข้ามาในสนามเสียงแตรโบราณดังขึ้นเพื่อหยุดการต่อสู้ พลังกดดันอันยิ่งใหญ่มหาศาลควบคุมสนามรบ ไว้ที่นี่เป็นค่ายกลสังหารเซียนชนิดหนึ่ง แม้ว่าจะได้รับความเสียหายไปแล้วแต่เพียงพอสังหารสิ่งมีชีวิตทุกคนที่อยู่ที่นี่ หยุดให้ข้า เสียงตะโกนดังขึ้นหม้อหลอมเซียนสั่นสะท้านพร้อมกับปลดปล่อยแสงสีทองออกมาทำให้ท้องฟ้าแตกเป็นเสียงมันถูกบังคับให้ หลบหนีเข้าไปในรอยแยกของมิติขนาดใหญ่ ถ้าผู้โสใหญ่ยังไม่ยอมแพ้ อย่างไรก็ตามหมอกสีเทาฟุ้ง กระจายไปทั่วสถานที่แห่งนี้กาลเวลาหมุนวน ราวกับมันกำลังนำพวกเขาทั้งหมดเข้าสู่สนามรบโบราณ สามารถเห็นได้ว่าทิวทัศน์ ที่นี่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเริ่มปรากฏโครงกระดูกอยู่ทั่วไปทุกที่ที่ซากของสิ่งมีชีวิตทรงพลังที่สุด รีบหนีเราอยู่ที่นี่ไม่ได้ใครบางคนจากอีกด้านหนึ่งปล่อยเสียงตะโกน อูอี้ทั่วไป ทั่วไปทุกที่นะที่ซากของสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุด รีบหนี เราอยู่ที่นี่ไม่ได้ นะพวกเขาเนี่ยตกใจ ในค่ายกลโบราณอย่างมาก ต้องบอกว่าหม้อหลอมเซียนนั้นทรงพลังอย่างยิ่งมันฉีกสวรรค์และปัตตภีออกจากกันระเบิดสิ่งกีดขวางทุกชนิดเพื่อนำผู้คนจากต่างมิติกลับออกไป ในอีกด้านหนึ่งผู้โสใหญ่ พา นะครับก็พาเนี่ยออกไปข้างนอกโดยใช้ผ้าห่อศพคุ้มกันและกระบี่เซียนเพื่อ เปิดเส้นทางออกจากสนามรบโบราณแห่งนี้ ภายนอกทัศนียภาพเปลี่ยนไปพระราชวังที่ดูสวยงามตอนแรกกลายเป็นซากปรักหักพังในซากอาคารผู้นั้นเผยเห็นแท่นบูชาขนาดยักษ์ มีโรงศพโบราณตั้งอยู่ที่นั่น มันมีกิ่งก้านสาขาเหมือนกับต้นไม้งอกออกมาจากโรงศพนั้น ต้นไม้อมตะพวกเขาร้องเตือน เป็นเพราะคลื่นหมอกเซียนลอยขึ้นมาจากโลงศพแม้มันจะกลายเป็นโลงศพ ไปแล้วแต่ก็ยังมีพลังชีวิตอยู่ กิ่งก้านของสาขา งอกออกมาใบไม้สีเขียวขจี ลวดลายมากมายปรากฏบน แผ่นบูชาณพื้นผิว ของมันปกคลุม ไปด้วยเลือดแก่นแท้ลึกลับ ที่รอร้อม โลงศพนั้น นี่มันโลงศพแปลกๆแบบไหนกัน หลังจากคู่ไม่ดับสูญในโลกของเราเสียชีวิตจากการต่อสู้ แก่นแท้ โลหิตของเขา ถูกสูบมาที่นี่ช่วยบำรุงสิ่งที่อยู่ในโลงนี้ คนจากฝั่งตามมิติหวาดกลัวกับ นะทั้งหวาดกลัวและโกรธเกรี้ยวในสถานที่แห่งนี้นอกเหนือจากของเพลิงโลหิตแล้ว ทุกอย่างล้วนแต่เสียชีวิตไปทั้งสิ้น เหตุไฉนจึงมีกับดักประเภทนี้อยู่ ทุกคนสับสนจ้องมองไปที่โรงศพเซียน ที่เต็มไปด้วยพลังเสียงดนตรีจากกูจิ้น นั้นยังคงดังอยู่โดยมีคลื่นแห่งความเศร้าโศก ราวกับว่ามันกำลังเรียกดวงวิญญาณจากสถานที่อันห่างไกล ในขณะนี้ทุกคนต่างพากันสั่นสะท้าน ภายใต้เสียงดนตรีอันแสนเศร้านี้ ขนเส้นเล็กๆทั้งหมดของพวกเขา รุกชี้ชันหนังศีรษะกลายเป็นชาด้านเป็นเพราะพวกเขารู้สึกได้ถึงอันตรายกำลังมาเยือน เหตุภูเขาในระยะไกลเกิด แรงสั่นสะเทือนร่างที่น่ากลัวหกร่างกำลังใกล้เข้ามาที่นี่พวกเขาเป็นซากศพของคู่ไม่ดับสูญทั้งหกที่ก่อนหน้านี้นอนอยู่ในสนามรบพวกเขาถูกเรียกตัวมาจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้นจากระยะไกลหลุมศพเซียนที่อยู่ ปากทางเข้าก็เริ่มแตกกระจายมีซากศพโผล่ออกมา ฟื้นเป็นนะฟื้นขึ้นมาเป็นจำนวนมากมารดามันเถิดอะไรกันนักหนาเนี่ย ที่นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเขาวิเซิงสาบแช่งพวกเขาทำเช่นไรในสถานการณ์แบบนี้ฝ่ายตรงข้ามควบคุมซากศพเซียนจำนวนมากได้อย่างไรถ้าพวกเขาถูกล้อมแบบนี้พวกเขาก็ตายทั้งหมดสิ โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับไปแล้วจ้า